สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า powkiddy x39 นะครับ เพราะว่า X70 แบตหมดนะครับ เดี๋ยวรอชาร์จแบต X70 ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา รีวิวตัว 70 นะครับ X70 X39 ก็จะจอเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ จออยู่ที่ประมาณ 4 นิ้ว.3 นะครับ Resolution ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ 480 นะครับ แต่ก็มี ความกระทัดรัดแล้วก็สามารถใส่ USB adapter ไม่ใช่ดิ USB สามารถใส่ USB ตัวใหญ่ได้นะครับสมมุติว่าเป็น controller นะครับ เติม controller ได้ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาแค่นี้เดี๋ยวลองเปิดดูซิ นะครับ ตัวขนาดเดี๋ยวเปรียบเทียบขนาดกับเจ้า สวิชดูนะครับ ขนาดก็พอๆกับสวิตช์ นะครับ เล็กกว่าสวิตช์ด้วยนะครับ เพราะสวิตช์นี่มันมีอนาล็อก2อัน นะครับ อันนี้มีอนาล็อกอันเดียว แต่ CPU ต่างกันเยอะครับ CPU Switch ดีกว่าเยอะ Nintendo Switch นะ เปิดได้ไหมแบตหมดเปล่าโอเค มีแบต เดี๋ยวจะพยายาม ถ่ายให้จบเร็วๆนะครับ อันนี้ตัวป๊อปนะครับ ตัวป๊อปมีหลายตัวมาก นะครับ เอามาไว้เป็น background โอเค ดูเกม3ก๊กมีแบตอยู่นิดหน่อยนะครับ เกม3ก๊ก นะครับ ใช้เวลาโหลดพอสมควรรู้สึก CPU จะประมาณ 900 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ไม่รู้ quad core หรือเปล่า ไม่น่าจะ quad core นะครับ อาจจะแค่ dual core หรือไม่ใช่ dual core ด้วยซ้ำไปเพราะโหลดนานพอสมควรเกม นะครับ มาแล้ว เสียงดังมากเลยแจ๋ว volume ลำโพงเดียวเอง อ๋อ ลำโพงมันออกด้านข้างตรงนี้ มันออกด้านหน้านะครับ มันก็เลยเสียงค่อนข้างชัดเจน โอเค select start เพิ่มเครดิต กด start เข้าเกมนะครับ ก็ emulate เกมตู้เกมมาได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวจะไปดูพวกเกม Street นะครับ แล้วก็เกม Nintendo Mega Drive PlayStation รู้สึกจะเล่นได้ด้วย นะครับ บางเกมไม่ได้เล่นได้ทุกเกมนะ โอเค ครับ ใช้ control ตัวนี้ได้เปล่า นะครับ control ก็โอเค ออกกดคลิกไม่ได้ นะครับ เกมถ้าเป็น Emulator ชุดนี้ไม่มีหน่วงอยู่แล้ว นะครับฟัน เดินด้วยหน่อยเลย อ๋อ นะครับก็เล่นได้ไม่มีปัญหา นะครับ ยิ่งพวกเกม 8 บิตไม่มีปัญหาแน่นอน ถอยหลังออกมาไงวะเมนู นะครับ <coughs> สามารถเซฟเกม โหลดเกม return เกม นะครับ เฟิร์มแวร์ง่ายๆ โอ้ทำไมมันตั้งไม่อยู่เลยเนี่ย นะครับ โอเค exit นะครับ เดี๋ยวจะไปดูถ้ากด shoulder button นะครับ มันก็จะเปลี่ยนระบบมา type นะครับ ก็คือมี CPS มี FBA นะครับ มี Famicom มี Game Boy นะครับFBA นี่คือ Final Burn Alpha นะครับ เกมตู้เหมือนกันนะครับ เอ้าทำไมอ่ะ เออว่ะ นี่นะครับ Neo Geo Game Boy Color Super Famicom Mega Drive PlayStation นะครับ ได้ 10 เกม เดี๋ยวไปดู PlayStation แล้วกันว่า PlayStation น่าจะ เป็นตัวที่ emulate ยากสุดนะครับ ทีน Capcom เอาเกมอะไรง่ายๆ Castlevania ไหม เอา Final ดีกว่า Final เมื่อวานเปิดอ้าวไม่มีไฟล์อีก Final อะไรวะ อ๋อเอาออกไป อ๋อรู้สึกจะไม่มี gameplay ไอซิมการ์ดตัวนี้รู้สึกว่า ผมยัด 32 การ์ดเข้าไปแทน นะครับ โอเค งั้นต้องดูเกมเฉพาะไอ้พวกนี้Neo Geo น่าจะมี test Neo Geo สิ Neo Geo Metal Slug นะครับ Metal Slug ไปได้ไหมโอเค โอ้ย มันไม่มีคลิปอย่างเลย ฟังเสียงกองแกงมาก โอเค Metal Slug นะครับ ไม่มี lag เลย โอเค นะครับ Neo Geo นะครับ Emulate ง่าย 8 บิต Emulate ง่าย จริงๆ PlayStation Work เพราะมัน CPU ตัวเดียวกับ X70 นะครับ ผมเมื่อคืนผมนั่งเล่นไอ้ Final Play 1 นะครับ Start Insert Coin เอ้า Return to Game ขอไปกดเมนู ใส่เครดิตหน่อยนะครับนี่เกม โอเคครับเกม ภาพจะ out of proportion นะครับ มันจะไม่ตรงสเกล เพราะว่าเกมจริงๆเนี่ย มันจะต้อง 4:3 นะครับ เกมจริงๆ มันจะต้อง 4:3 อันนี้มันเป็นจอ 16:9 นะครับ โอเคไปดูหนังกันดีกว่า เพราะรุ่นนี้นี่เหมาะดูหนังมากกว่านะครับ ราคาพันนิดนิด พันต้นต้น1,100 1,100 1,200ไม่เกิน Return ไม่ Return เนี่ยจะลงอะ Exit โอ้ย ไม่มีขาตั้งกล้องนี่ถ่ายยากมาก หนังหนังหนังThat Thing You Do Unfriend ลองดู That Thing You Do นะครับ นี่หนัง 20th Century Fox เลย นะครับ ภาพสวยทีเดียวนะครับ แต่ผมชอบตัว 7 นิ้วมากกว่านะครับ ตัวนี้ก็ราคาเบาลงมาหน่อย 7 นิ้วจะ1,500ตัวนี้น่าจะ1,200ต่างกัน 300 นะครับ แต่ตัว 7 นิ้วจะมีจอย 2 อัน จอยอนาล็อกนะครับ ดูในรูปได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูเข้าหนังเยอะ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ซะหรือเปล่า นะครับ โอ้ยตายแล้วเกือบกด record แทน ปิดหนังทำยังไง โอเค นะครับ เดี๋ยวลองดูเกม 8 บิตสักเจ้าได้ไหม search ได้นะครับ แต่ยังไม่เคยลองใช้ search เกม UU White Book นะครับ โอเค นี่เป็นเกมเพย์นะ เกมปล่อยพลัง UU ติดดี แต่นี่รู้สึกภาพมันจะ ไม่ปรากฏเต็มจอ เดี๋ยวรู้สึกเข้าเกมไปแล้วจะโอเค ใช่ นี่เข้าเกมไปแล้วโอเค นะครับ เกม Famicom เล่นสบายๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน คลิปนี้ <coughs> เดี๋ยวจะ ยาวไป โอ้มีเสียง distort นิดหน่อย สรุปนะครับ เล่นเกมพอได้นะครับ สัก 50-60% นะครับ เกมเล่นไม่ได้ 100% ก็ไม่แนะนำสำหรับเล่นเกมนะครับ แนะนำสำหรับดูหนังดูวิดีโอ แล้วก็เอาเกมเป็นเรื่องรองนะครับ ใช้ได้ทั้งหมด 10 ระบบนะครับ CPS Final Burn Alpha Famicom นี่ก็คือ Nintendo ตัวปกตินะครับ Game Boy Game Boy Advance Game Boy Color Neo Geo Super Famicom Mega Drive ได้ PlayStation ก็จริงๆ เกมหลักๆ มีอยู่แค่นี้เอง แต่ถ้าพวก Emulator ตัวโตๆนะครับ มันจะสามารถเล่นไอ้พวก PC Engine หรืออะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลังก็จะ เห็นว่าเป็น Model X39 นะครับ ขนาดเมื่อกี้เปรียบเทียบกับเจ้า กับเจ้าNintendo Switch ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลากยกไปเปรียบเทียบกับตัวนี้หน่อย ยกไปเปรียบเทียบกับX70 นะครับ X70 ใหญ่ใหญ่กว่าเยอะนะครับ X70 นี่แบต test แบตหน่อยเปิดได้ยัง นะครับ เปิดได้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะได้รีวิวอ่ะ bye bye โอ้โห แบตไม่เข้าเลย นี่ตั้ง 10 นาทีแล้วนะสงสัยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเครื่องชาร์จนะครับ เมนูเดียวกันเลยเหมือนกันเป๊ะ 2 ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้เอาเรื่องของ X39 ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อย คลิปหน้าติดตามกรุณากดติดตามหน่อยนะครับ ตอนนี้ขาดอีกแค่200-300 ชั่วโมงก็จะเข้าวินและจะเป็นช่องที่monetize ได้แล้วนะครับ รบกวนพี่ๆน้องๆช่วยแชร์ คอนเทนต์หน่อยนะครับ มันจะได้มีคนดูเยอะๆ แล้วก็ครบชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้มาจนถึง 3,700 กว่าชั่วโมงแล้ว นะครับ ดีใจมาก โอเคครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ